เป็นผู้หญิงอย่าหยุดรวย เพราะความสวยต้องใช้ตังค์ บุ้ย เคยได้ยินบ่จากคำนี้ ใช้ได้เสมอนะคะ มื้อนี้พี่ไหมสิมารีวิว เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ อย่าหยุดความงามเด้อ แฮ่งมีอายุขึ้นเฮายิ่งอย่าหยุดความงามจ้ะ ต้องพัฒนาตัวเองตลอด มื้อนี้สิมารีวิวหน้าพี่ไหม ไปฉีดโบท็อกซ์มา อย่าเว้าเสียงดัง ไปฉีดโบท็อกซ์มาจ้า เบิ่งแหน่ ตีนกงตีนกาบ่มีเลย แฮปปี้จ้ะ ฉีดโบท็อกซ์อยู่อังกฤษค่ะ ฉีดเทื่อหนึ่งมันอยู่ได้ประมาณห้าเดือน แต่ว่าเมืองไทยบ่ฮู้เด้อจ้ะ เมืองไทยบ่รู้ว่าฉีดเทื่อหนึ่งมันอยู่ได้โดนบ่ อยู่อังกฤษเขาบ่ใช้ยาแฮงจ้ะ แต่ว่ามันก็ไม่อันตรายสำหรับ อ่า สำหรับมนุษย์เนาะค่ะ แล้วก็คันถ้าผู้ใดอยากฉีดฟิลงฟิลเลอร์ก็ อ่า ฉีดมันก็อยู่ได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือนคือกันล่ะจ้ะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดรวย เพราะความสวยต้องใช้ตังค์ เบ้ย ผู้หญิงสมัยนี้เฮาต้องสักคิ้ว ต้องเสริมจมูก ต้องฉีดปาก ต้องต่อเล็บด้วยจ้ะ ต้องต่อเล็บนะคะ ถ้าไม่มีเล็บก็คือว่าคุณไม่เข้าอยู่ในเทรนด์นะคะ twenty-first century เราต้องมีให้ครบสูตร เอามาแบ่งปันด้วยจ้า เพราะว่าคนเราเนี่ยยิ่งมีอายุเราก็ต้องยิ่งทำสวย คันว่าว่าพี่ไหมสิเอาเงินมาจากไส เฮาก็ต้องหาแม่จ้ะ หาให้มันได้ หาคน support แล้วก็หา แถวนี้แหละ ผู้ใดใจดีก็ขอ <laughs> นะจ๊ะ พูดนอกเรื่องนอกราว โอเคได้จ้า แฮปปี้สงกรานต์เด้อทุกคน